สวัสดีเจนชีวิตมหัศจรรย์ ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าเธออยู่กับฉัน ฉันรู้แล้วว่าเธออยู่กับฉันตลอดเวลา ฉันรู้แล้วว่าเธอคือเพื่อนที่ดีที่สุดของฉัน ฉันขอบคุณเธอนะ ที่เธอไม่เคยทิ้งฉันไปไหน ที่เธออยู่ข้างฉันตลอด ที่ผ่านมาฉันขอโทษที่ฉันไม่เคยนึกถึงเธอเลย ฉันขอโทษที่ทำให้เธอเสียใจ ฉันขอโทษที่ไม่ได้รักเธอ ฉันขอโทษที่ตอนนั้นฉันไม่ได้รักเธอ ไม่ได้นึกถึงเธอ แต่ตอนนี้ฉันรู้แล้วว่าเธออยู่กับฉัน ฉันรักเธอ ขอบคุณเธอที่เกิดมาเพื่อฉัน ขอบคุณเธอที่อยู่เคียงข้างฉัน ขอบคุณเธอที่นำพาให้ฉันมีชีวิตที่มหัศจรรย์ ขอบคุณเธอที่เดินทางไปกับฉันตลอดเวลา ขอบคุณเธอที่คอยอยู่เคียงข้าง ที่คอยเป็นเพื่อนที่ดีที่สุดกับฉันเสมอ ไม่ว่าฉันจะเดินทางไปที่ไหน ไม่ว่าฉันจะอยู่ที่ไหน ฉันขอบคุณเธอที่สุด เธอเก่ง เธอยอดเยี่ยม เธอสุดยอดมาก ขอบคุณนะ ขอบคุณค่ะ